ฮัลโหลฮัลโหลลมก็แรงนะแต่ว่าแต่ก็จะออกไปทําสวนนะคะเพราะว่าแดนมันมีอยู่แต่ว่าหนาวแต่ว่าเนี่ยข้อมือเนี่ยข้อมือเปล่อยข้อมือป่วยแต่ก็จะทําพอดีมีน้องเข้ามาตัดผมตัดผมเสร็จน้องก็ไปละกินข้าวกับไข่เจียวไข่เป็ดกินอะไรไข่เป็ด ไม่ได้ไข่เป็ดมาไบเบเลอร์อเลยชอบไข่เจียวชอบไข่เป็ดเจียวเพราะว่าโตมากับไข่เป็ดแม่เลี้ยงเป็ดตอน,นเด็กแม่เลี้ยงเป็ดแล้วก็เอาไข่เป็ดให้กินก็เลยโตมากับไข่ต้มไข่เจียวก็เลยฝันถึงก็อยากจะกินไข่เจียว มันเจ็บข้อเพราะว่าใช้ไอ้เนี่ค่ะยกไดยกกระถางที่แบบว่าน้ำหนักมันเยอะก็คือว่าไม่อะไรนะไม่ปานีตัวเองซึ่งเป็นการไม่ดีไปเราไปดูส่วนกันว่ามันไปถึงไหนแล้วมาดูกันก่อนนะอีกต้นไม้นี้ก็ดาก็เกังกลัว ก้า,ก,าก,กลัวว่าจะเอาลงหรือไม่ลงเพราะว่า,ากลัวฟรอ์มันจะลงค่ะเออนี่ค่ะเพื่อนๆน,นะคะจะแนะนํานะที่ดาเก็บอันนี้ไว้เพราะอะไรรู้ปะคะเนี่ยเวลาเราปลูกของนะคะเนี่ยเอาเอาเนี่ยคอมพอร์ใส่ในนี้นะคะแล้วก็ปลูกของเนี่ยดีมากเลยนะเนี่ยดีเนี่ย,ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งดากเก็บเอาไว่าเยอะเลยค่ะเนี่ยอย่างอันนี้นี่อันอย่างลองยาวอย่างนี้นี่ เอาเอาคอมพอรพตใส่นะคะแล้วก็ใส่เม็ดซีดอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะที่จะเพาะอเนาะเอามามาดูกันว่ามันไปถึงไหนแล้วอันนี้ยังเหมือนเดิมแต่ว่ารู้ไหมว่าใต้ดินเนี่ยจะใส่อะไรเยอะแยะเลยอุลมแรงเนี่ยค่ะย้ายไอ้เบิร์ดบาสไปทางโน้นแล้วเพะอันนึงได้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเยี็บไปเลยวันนี้เพราะว่า อันนี้ดาปลูกไอ้อะไรนะปอเทโต้ potato, ค่ะปอเทโต้ potato, สีสีม่วงเนี่ยได้เป็นหย่มๆก็ได้ทีละนิดทีลหน่อยอันนี้ดาก็เลยขุดดินออกมาแล้วก็เอาคอนกรีตใส่ตรงนั้นซึ่งมองดูแล้วเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่ามันค่อนข้างแบบว่านะเราไม่มีได้ไม่ใช่กราฟิกที่ว่าจะต้องมาแบบนึกออกปะการ์เดนเขาจะวางแผนแบบว่าอะไรนะสายอะไรกันไปก่อน ตรงนโน้นตรงนี้เอามาดูพิกเจอร์ว่ามันเป็นยังไงแต่ของดานี่ <c oughs> ก็คือว่าตามสบายใจฉันเลยค่ะก็คือว่าจัดมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวไอเดียมันจะมาเองเดี๋ยวไอเดียมันจะมาเองตามไอเดียเลยค่ะตามไอเดียตามความว่าอันนี้ทีไ่ไปซื้อต้นนี้นะคะที่ถ้าใครอยากได้นะถูกมากเลยเจ็ดปอนด์ค่ะมันหกปอนด์ก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะมีดเอาสีขาวกับสีชมพูมาที่ลิโดนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากอยากสนใจนะลิโดนะเซเว่นพาวนะคะก็มีนี่มุมนี้มุมเดียวแต่ไม่รู้ว่าไอ้ต้นนี้มันจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่าย้ายมาย้ายมามันหักสามีไม่น่าเอาใบน,นั้นออกก่อนเลยก็เป็นรูปเป็นล่างได้หน่อยนึงแล้วคะ่ะกำลัง หลวงพ่อท่านนี่จะนิมนต์ท่านไปไว้ตรงไหนยังไม่รู้อาจจะมาไว้มุมนี้เพราะเหมาะที่สุดโอ้เย็นเนี่ยค่ะโอเคเห็นรูปเห็นล่างนินดนิด,นดนหน่อยหน่อยตรงนี้นี่ดาจะเอาปลูกผักนะคะนี่มุมนี้ดาจะลงผักหมดเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยแล้วก็ผักนี้ก็อยู่อันนี้เหมือนกันอันนี้สามีใจดีทำนี้ให้เมื่อปีกายเนี่ย นี่มันมีนี่ด้วยนะเพื่อนๆน,นี่ผักแผรวันไม่ตายนะคะถ้าใครปลูกผักแพวนะบอกเลยนะไว้ข้างนอกก็ไม่ตายจ้ะเนี่ยดาไว้ข้างนอกตลอดเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฟื้นมาค่ะพอพออะไรนะเดี๋ยวสปริงเนี่ยเดี๋ยวฝนมาเยอะๆเดี๋ยวด่าก็จะไอปิดไว้อยู่เพราะว่า,ายังไม่อะไรนะยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่สตรอเบอรี่ก็มีกินสตรอเบอรี่นี่ได้กินอยู่นะเห็นแค่นี้ได้กินนะจ๊ะ แล้วใบอันนี้นะคะถ้าใครๆสนใจนะคะอยากได้ทักดามานะดามีเยอะเลยค่ะแล้วมันเกิดง่ายมากราทําอะไรรู้ไหมแทนใบกะเพราค่ะเพื่อนๆแทนใบกะเพราได้ค่ะเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงคล้ายๆกับกะเพรานะถ้าใครสนใจทักดามานะคะมาเอาได้เลยทักแล้วเข้ามาเอานะคะมีเยอะมันปลูกง่ายเพราะมันเป็นของที่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกเนี้ยมีหมด โอ้ยน่าสงสารเพิ่งเห็นดูสิโอ้ยนางอายุส,สามสามปีนี้ <c oughs> โนโนสองปีนี้อายุสองขวบ <c oughs> ไม่ได้กินเลย <c oughs> ทำไมนางเป็นอย่างนี้ <c oughs> เดี๋ยวต้องปลูกใหม่รูบปปาบอันนั้นแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้อันนี้กุยช่ายดานี่นีกุยช่ายก็ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ตายนะคะเพื่อนๆปลกูกแล้วไว้ข้างนอกเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนีย่ยของดาเวลาเดี๋ยวหน้าร้อนมานะคะเขาก็จะจแบบว่า ขึ้นมาเนี่ยเขาแตกมาเนี่ยได้กินอยู่นะเนี่ยกุยช่ายเนี่ยก่อนนี้อันนี้อาจารย์ที่เมืองไทยเขาให้มาอาจารย์ตรงข้ามบ้านแกใจดีแกให้ต้นดํามาเลยเอามาทั้งต้นเลยนะแต่เพิ่งม,มารู้ว่าที่อังกฤษเนี่ยเขามีเม็ดมันขายนะคะเพื่อนๆดูดูเอานะเวลาไปไอ้การ์เด้นนะคะไปการ์เด้นนะดูนะมันมีอันนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาเอาอ่า อันนี้มันกาเลียโนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเป็นของอิตาเลียนนะถ้าใครอยากได้อันนี้เราก็มีเยอะนะคะต้นไม้บางอย่างนะแชร์กันได้เนี่ยอย่างเนี้ยอยากจะบอกว่าอีฉันขุดทิ้งค่ะขุดทิ้งค่ะเพราะว่ามันเยอะมากเนี่ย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 ที่มันเกิดเนี่ยคะ่ะมันเยอะมากเพื่อนๆเ,เนี่ยมันเกิดแล้วแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวดาต้องดิกออกแต่ดาสงสารเขาดาอยากให้ให้เขาได้อะไรนะ่าชื่นชมดอกของเขาก่อน เดี๋ยวพอดอกหมดปุ๊บนะดาจะเอาออกเลยแล้วเพื่อนๆใครที่มีกุหลาบนะคะดาแนะนําเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมว่าดาปลูกกระเทียมไว้อันนี้คือเพื่อนเพื่อนเขาแนะนําให้ปลูกกระเทียมเพื่อมันจะไปฆ่าไอแบคทีเรียหรือว่าไอไอไอที่แบบว่าอะไรนะไม่ใช่แบคทีเรียสิเขาเรียกว่าอะไรที่มันทําให้ดินที่ว่ามันมีผลกับต้นกุหลาบนะคะกับกับดินน่ะเขาเรียกอะไร เหมือนมันไปช่วยกันน่ะค่ะปลูกกระเทียมไว้ค่ะแล้วเราก็ได้กินกินใบด้วยนะกินต้นเนวยนะ <c oughs> แล้วเนี่ยเยอะแยะเลยของดาเพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ยมแตกเมื่อตอนที่ดากลับจากเมืองไทยมาแล้วดาดัดดิกนะโอ้โหดา,ดาได้กระเทียมแบบว่าดองเยอะเลยเนี่ยเนี่ยแตกหน่อออกกอแต่ดาไม่ได้ปลูกไว้กินหัวนะแต่จริงๆแล้วดาได้กินบอกได้เลยว่าได้กินเนี่ยดาปลูกไว้ทั่วเลยนั่นก็ทิวลิปทิวลิปดาก็จะปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เพราะว่า ให้ขับปนตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยอัพเซตโรสเท่าไหร่จะต้องหาต้นกุหลาบม,มาใส่ตรงนี้อีกหน่อยนึงว่างนะเขาไปช่วยเรื่องดินนะคะกระเทียมเนี่ยโอเคเนาะโอเคเดี๋ยวดาก็จะเริ่มไปทำสวนแล้วเพราะว่าแดดมันออกอยู่แดดออกอยู่โอเคเอาสวนมาฝากดามองแล้วว่ามันมองรูปร่างออกมานิดนึงแล้ว ต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าในอย่างที่เพื่อเห็นนะเป็นหินเป็นก้อนแล้วก็กระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างหนักนะแต่ดาแต่ดาชอบทําดาก็เลยไม่ไม่ไม่ไมายกับการเจ็บมือหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาโอเคเดี๋ยวถ้าสวนเสร็จยังไงเดี๋ยวมันคืบหน้าเดี๋ยวจะมาลงบ่อยๆนั่นแหละใครเบื่อก็ <laughs> เลื่อนไปโอเคจ้ะบ๊ายบายเพื่อนๆ